สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป Opinion Rewards นะครับเป็นแอปทำแบบสอบถามสั้นๆนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าในส่วนของ Play Store นะครับ เงินตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เอาไว้ซื้อของในแอปในต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยถามว่า นานๆมาทีนะครับ คือนานเท่าไหร่ของผมมาล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กันยานะครับ วันนี้วันที่ 21 นะ ก็ 16 วันพอดีนะครับดูย้อนหลังก็คือประมาณ 2 อาทิตย์อะเข้ามา 1 ครั้ง ก็ดีกว่าไม่โหลดไว้นะครับ คือได้ขั้นต่ำเนี่ยมันก็ได้3บาท8สตางค์ ก็ทำมันทำสั้นๆอ่ะ เราก็ตอบแบบความเป็นจริงไปนะครับ ก็ตามนี้ผมก็ตอบตามความเป็นจริงของผม ก็ตามนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็คือ 3 คำถามแค่นี้นะครับ ได้มา3บาทกับ8สตางค์นะครับ ขอแคปหน้าจอนิดนึง ตัวนี้เนี่ยมีระยะเวลาการใช้ 1 ปีนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปเติมเกมหมดละ มันของผมมันเหลือ 30 สิงหานะ คือถ้าเราใช้ยอดต่อไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือ วันที่เรื่อยๆนะครับ ก็คือตามวันที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผม ล่าสุดถ้าผมใช้ยอด3 บาทนี้ไป หรือว่าใช้ 9 บาทนี้ไปนะครับเนี่ยมันจะเหลือวันที่ก็ประมาณนี้ 21 มันก็นับถอยหลังไปเรื่อยนะครับ มันจะใช้ตัวที่เราทำแบบสอบถามตัวก่อนหน้านั้นก่อนนะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวยอดยังไม่เข้า เดี๋ยวลองไปก่อน โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น13 บาท 13 บาท 5 สตางค์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ